สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเองเกมเมอร์ iOS ไทยนะครับผม ในวันนี้ครับผมก็อยู่ในกับเกม Roblox กับ map ของ Shrek in the Backrooms เป็น part ที่ 2 นะครับผม โดยครั้งนี้นะครับก็ได้ EP ที่1ผมได้สำรวจซิว่ามันจะมีทางออกด้วยโดยใช้รหัสผ่านนะครับผม ซึ่งตอนเนี้ยผมก็ไม่ได้อยู่ในห้องนะ แต่ก็อยู่บนนี้ แล้วก็สิ่งที่จะบอกกับคุณผู้ชมเพิ่มเติมว่าคลิปนี้นะครับจะมีทั้งแบบ หาทางออกแล้วก็สิ่งที่ผมจะนำเสนอก็คือมีการ craft ของในแต่ละอันนะครับผมซึ่ง part ที่1อ่ะผมได้ทำเป็นปืนเหล็กกันใช่ไหมทีนี้เนี่ยผมจะทำเป็นอาวุธอื่นว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม เอาละก่อนจะเริ่มคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปนะครับผมแล้วก็ผมก็มีปืนลูกซองนี้นะครับผมซึ่งแบบผมได้ฟาร์มใหม่อีกรอบหนึ่งขณะผมออกเกมปุ๊บ มันต้องหาอุปกรณ์ใหม่เป็นอะไรที่แบบใช้เวลานานพอสมควรนะครับ มีอะไรบ้างมีลูกโอ้โห อันนี้คือผมแบบ หาที่หลบสูงๆนะก็เลยแบบ หวังว่าคงจะได้เจอกับเป็นทางออกมาหรือไม่ก็อีกสักทางหนึ่งนะ ตรงนี้เหมือนมีช่องท้องร่อง ฮะเดี๋ยว เดี๋ยวรหัสเหรอ part ที่หนึ่งเรายังไม่เจอรหัสแต่พอ part นี้เจอรหัสเฉย โอเคจดไปก่อน นี่ เอาละอย่าบอกว่าผมสามารถใส่รหัสผ่านตรงประตูด้านหน้ามันถึงจะ work นะคือ คลิปนี้นะหากว่าผมหาทางออกไวปุ๊บผมจะรีวิวอาวุธด้วยนะครับผมเป็นการแถมเลยนะครับผมต่อเปิดตู้กาชาซุม ถ่านแบตเตอรี่แต่ผมมีเต็มและ เราทำอะไรได้บ้างเนี่ยมี ปืนยิงเดี่ยวปืนยิงเดี่ยวนี่ผมไม่เคยให้ผู้ชมได้ดูว่ามันเป็นยังไงนะ โอ้ มีลูกบอลบ้านบอลด้วย แต่ไม่มีสไลเดอร์ ถ่านหินสีดำ ส่วนนี้เค้กวันเกิด บางพื้นที่สำรวจแปลกๆผมจะเช็คดูว่ามีอะไรไหมครับผม ตรงนี้มีทางลับอยู่ใช่ไหม มีตู้เปิดตู้ล็อกเกอร์ซูม ได้อะไรมาลวดสายไฟ เปิดอีก ได้อะไร พิซซ่าอ้าวพิซซ่าที่สามารถแบบรับประทานได้เลยนะ EP ที่1ก็แบบอาจจะยังไม่รู้ว่าแบบมันเพิ่มได้กี่เปอร์เซ็นต์นะโอเคผมจะกินโชว์ให้ดูเลย พิซซ่า <laughs> ถ้าเกิดกินเมื่อไหร่ปุ๊บ เพิ่ม10 EP แบบเป็นเลือดเปอร์เซ็นต์นะคือเพิ่มเลือด มันมาแล้วโอ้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 สวัสดีครับ Siren Head ฮะ มากับพร้อมกับปืนคู่ใจนิดหน่อย นี่ต้องเล่นแบบ first person เท่านั้นนะครับผมเล่นในมือถือก็เลยผมจะต้องเล่นแบบ ยิงให้โดนสักนัด ยิงกี่ที ดับ เลย เอาละ ขอกินนิดนึง โอเคเหลือหนึ่งชิ้น มา เป็น respawn ใหม่แน่ๆเลยผมคิดแบบ มาเป็นพักคู่ อย่าห้ามตายห้ามตายนะห้ามตาย เอ้ย เดี๋ยวต้องสู้แบบไปชิดนี่เนี่ยแตกสองแล้ว มานายยิ้มนายยิ้มเรียบร้อย <laughs> หมุนเป็นลูกคางเลย โอเค ออกจากที่นี่สักที รู้สึกว่ารอบนี้ไม่มีเชคนะ part นี้ อาจจะเจอก็เป็นไปได้ เอาละถ้าเกิดว่าผมอยู่บนตู้นี้ อ้าวเฮ้ยตู้ safe zone อ้าวทำอะไรไม่ได้เอา Siren Head ทำอะไรไม่ได้ <laughs> ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ยิงจากข้างบนซะเลยนี่เคหมด ปะยิงไม่โดนอีก ลบมาดิ เรียบร้อยโอ้โห ถ้าเกิดว่าโดนยิงปุ๊บ มันดิ้นใส่หน้าเรามันจะเกิดอะไรขึ้นนะ แต่นี่แบบ ผมอย่าเสี่ยงดีกว่าอย่าอยู่ไกลๆอ่ะเฮ้ยช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน ไม่ทันถอยเกียร์ถอยก่อน โอ้โหลบ จุก อู้เกือบโดนหน้าแล้ว มา เรียบร้อย เฮ้ย เอาล่ะไปทางไหนต่อ มีรูเดี๋ยวเจอรูอีกแล้ว เจอรูที่สองแล้วรู้สึกว่ามันมีรูด้วยเดี๋ยวน้ำอัลมอนด์เหรอ ผมยังไม่เคยกินเลยนี่นาใน part ที่หนึ่งจำไม่ผิด ผมก็เลยหาแต่ของวัตถุดิบดูดิ ผมไม่สามารถทำอะไร craft ได้นะ เซ็งแฮะ แต่อย่าตายก็พอแหละ ไม่โดนแน่ โอ้มาบิทีโพสสองตัวเลย จุกไปจุกไม่จุก ทำไมมันเหมือนจะวิ่งโคตรไวแฮะ แตกหนึ่งและแตกหนึ่งและตัวหนึ่ง เดี๋ยว ค่อยๆไม่โดนไม่โดนอีกโอ้โห เรียบร้อยโอ้โห เฮ้ย มัน respawn แน่ๆเลย โอ้โอ้น้ำอัลมอนด์ช่วยด้วย เอ้ยเลือดเต็มโอ้โห ดีนะถ้าเกิดว่ากินพิซซ่าปุ๊บมันเพิ่มสิทธิ์นิดเดียว เกือบติด เรียบร้อย ลูกสองคู่แหละ ลูกซองคู่ทำไมรู้สึกว่าแบบมันไม่จำเป็นต้องเอาซ้ำเลยนี่นา เผื่อมี ลูกซองอีกแล้ว3ชิ้นอีกแล้ว เอามาทำไมไอ้วะเนี่ย ถ้าไปฝั่งซ้ายนี่ไงเจอแล้วอ้าวเราเจอทางออกใช่ไหม แต่เราจำรหัสได้แต่ว่ารหัสเรานี่ไงเราได้จดเรียบร้อยแล้วบางรหัสมันไม่เหมือนกันนะก็เลย เราต้องดูด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าดูของคนอื่นเดี๋ยวสมมติว่าของคนอื่นเป็น95ใช่ไหมแล้วถ้าเกิดว่าผมดูแบบพิมพ์ตามคนแรกก่อนนะ ว่าได้เปล่า เห็นไหมครับคือไม่ได้คุณต้องดูด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับผมเห็นไหมดีนะผมจะได้จำแบบสัญลักษณ์ตัวเองได้ ก็หมายความว่า71187และนี่ก็คือทางออกใช่ไหมโอ้โหเป็นทางออกที่แบบ เดี๋ยวขอดูแบบสภาพก่อน โอ้โหเป็นอะไรที่แบบ ข้างล่างน่าจะ ทางออกใช่ไหม เราปิดประตูได้ไหม ไม่ได้ โอเค ไหนๆก็ไหนๆละลงออกสู่ความ เดี๋ยวเราออก ที่นี่ได้หรอ ระดับใหม่จะมาเร็วๆนี้ เดี๋ยวนี่คือทางออกเหรอครับผมคิดว่ามันจะเป็นไปได้ เดี๋ยวดูซิว่ามันคือมีอะไรซ่อนอยู่เปล่าโอเคตอนนี้ก็ผม หาทางออกที่เรียบร้อยนะครับผมซึ่งคลิปนี้มันอาจจะสั้นไปหน่อยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ในคลิปนี้จะเป็นการทำคลิปแถมหน่อยก็คือผมจะ ทำการรีวิวอาวุธเป็นอาวุธครับทั้งหมดว่ามันมีความสามารถเป็นอะไรบ้างนะครับผมก็ถือว่าผมผ่านเรียบร้อยนะก็ถ้าไม่มีอะไรละผมสามารถ respawn ได้นะก็นี่แหละคือทางออกจุดจบของใน map นี้นะครับใน map Shrek โอเคไหนๆก็ได้ไหนแล้วผมฆ่าตัวตายซะเลย
1 hour later.
หลังจากที่ผมได้ หาทางออกไปที่เรียบร้อยนะครับผมซึ่งผมก็ได้หาอุปกรณ์ชิ้นส่วนในการ craft ทั้งหมดนี้ว่ามีอะไรบ้างนะครับผมหลังจากที่ห่างหายไปสัก1ชั่วโมงกว่าๆนะก็จากที่ได้ดูนะครับผมโดยอย่างแรกเลยผมก็ได้สะสมทั้งแบบในของในกระเป๋าว่ามีอะไรบ้างนะครับเริ่มอันแรกก่อนนะครับเป็น15อันก็คือสายไฟนั่นเองส่วนอันที่2 14ชิ้นก็คือแผงวงจรนะครับส่วน12ชิ้นก็คือ พลาสติก อันที่4ก็คือผงสีดำหรือเป็นเรียกว่าถ่านสีดำแล้วกันนะครับผม อันที่5ก็จะเป็นลวดโลหะมี25ชิ้นแต่จริงๆก็คือแบบไม่จำเป็นเอามาเยอะก็ได้นะครับผม เอามาอันต่อมาก็คือเป็นกระดาษสีเขียวกรีนนะครับผม ชิ้นต่อไปก็คือโลหะเป็นชิ้นส่วนที่หายากที่สุดนะครับผมก็คือแบบผมต้องทำการเล่นหลังไมค์ อย่างที่เห็นนะครับผมหากว่าผมออกจากเกมแล้วมาเล่นแบบ save ในนี้ถามว่ามันอยู่ไหมคำตอบก็คือหายเลยนะครับผม อันต่อไปก็คือเป็นถ่าน14ก้อน ส่วน อันล่างสุด2อันก็คือมี ฟูโตเนียมนะครับ13ชิ้นและอันสุดท้ายก็คือไม้12ชิ้นนะครับผม ซึ่งของไอเทมทั้งหมดนี้มันมีความสามารถแตกต่างกันนะครับผมอันแรกก็คือแบบอย่างแรกเลยมันมีคำว่าปืนเดี่ยวนะครับผมอันที่2ระเบิดอันที่3กับดักหมี อันที่4ปืนจรวดหรือ RPG นะครับผมอันที่5ปืนเล อันที่6เหมืองความใกล้เคียงอันนี้คือแบบเป็นเหมือนระเบิดนะจากที่ได้ดูชื่อแบบคร่าวๆ และอันสุดท้ายก็คือนุกนะครับเป็นอาวุธสุดท้ายเอาละเริ่มจากอันแรกก่อนเลยอันแรกก็คือปืนเดี่ยวนะครับอันแรกสุดว่ามันยิงได้เปล่า แค่ใช้อันเดียวนะครับผม นี่ ปืนเดี่ยวผมจะลองดูกับว่าแบบยิงศัตรูปุ๊บมันได้เท่าไหร่ไหม ยิงทีเดียวปุ๊บ โอ้โหทีเดียวปุ๊บ เงียบเลยอันนี้คือแบบ2 3ทีแล้ว เฮ้ยใจเย็นครับใจเย็นครับ ไม่โดนอีกไม่โดนไม่โดนไม่นับไม่นับไม่นับผมจะนับนะทีเดียวตัวแต่มาน้อยไม่ไปแต่กลัวมาเยอะ มา4ทีแล้วไม่ดับ ตกใจใครอยู่ข้างหลัง5ทีดับ นี่คือปืนเดี่ยวนะครับผมจะลองครับระเบิดลูกน้อยหนาว่ามันดียังไงนะครับผม ต้องใช้2อัน น้อยหนา มา ลูกระเบิดมาแล้ว โอ้โห เป็นอาวุธที่ขว้างแบบปุ๊บมันก็แบบ ไม่โดนเลยนะอันที่3นะครับก็เป็นกับดักหมีใช้โลหะ3ชิ้นแล้วก็ลวดอีก2ชิ้นนะครับผมผมจะลองกับดักหมีแล้วกัน เพราะว่าแต่ละอันเนี่ยมันต้องใช้โลหะเยอะมากจะได้ไม่เสียเวลา โอเคกับดักหมี วาง มับ <laughs> กับดักหมี <laughs> นี่เองนี่คือกับดักหมีนะแต่ถ้าเกิดลงเหยียบตัวเองอยากจะลองไหมไม่อยากลองดีกว่า ต่อมานะครับ ก็คือ RBG นะครับซึ่ง RBG นี้นะครับก็ผมจะลองครับดูว่าเป็นดียังไงนะครับผมโอเค RBG มา เช็คมาเลยครับเช็ค ตูม กระจุยทีเดียวจอนะครับผมแต่ต่างกันแค่มันจะมีการ reload นั่นเอง อันนี้คือเป็นปืน RBG นะครับผมนั่นไงมาแล้ว มาแล้วครับ Siren Head เอาเมินอีกแล้วเมินอีกแล้ว ตูม <laughs> เรียบร้อย RBG เอาละเจอตัวที่3แล้วมา RBG บ้าง เรียบร้อย และนี่ก็ครับก็คืออาวุธของ RPG แบบยิงทีเดียวจอดแต่ว่าต้องมีการ reload เท่านั้นนะครับผมต่อมานะครับปืนเลเลยปืนเลก็ต้องใช้แบบชิ้นส่วนนี้อันเดียวกันคือผมจะอธิบายทั้งหมด2อันว่าเป็นชิ้นส่วนนี้อะไรบ้าง RPG นะครับต้องใช้เหล็ก4ไม้3พลาสติก2แล้วก็ถ่านสีดำ4ส่วนปืนเลก็ใช้ชิ้นส่วนมีโลหะ3ชิ้น พลาสติก3ชิ้นกระดาษสีเขียว2ถ่าน2แล้วก็สายไฟอีก2นะครับผม ส่วนอันสุดท้ายก็จะเป็นเหมืองเอาใกล้เคียงใช้เหล็ก2ถ่าน1ใช้ไฟฟ้า1แล้วก็ใช้แผงวงจรอีก1นะครับผม ปืนเล โอ้โอ้โหแล้วก็ยิงพลาดอีกจนได้อีก นี่แหละครับปืนเลไม่จำเป็นต้องแบบ การยิงปุ๊บมันต้องยิง reload เท่านั้นผมลองดูกันเมื่อกี้ยิง2ใช่ไหม3ที่ยิง reload นะครับผมต่อมานะครับเป็นปืนมันคือระเบิดปุ่มระเบิดนะถ้าจำไม่ผิดนะเช็คมา มันคือที่เป็นปุ่มระเบิดหรอถ้าลองวางปุ๊บ นั่นไง <laughs> ยังไม่ทันพูดขัดคำเลย และอันสุดท้ายนะครับก็เป็นระเบิด nuke นะใช้ โลหะ4ชิ้นพลาสติก2ถ่าน2สายไฟ2แผงวงจร1แล้วก็ใช้แร่พลูโตเนียมอีก1ก็เป็นทำเป็น nuke นะครับผม ถือว่าเป็นอาวุธหนึ่งที่แบบใช้ชิ้นส่วนแบบแต่ละอย่างเนี่ยมันก็ถือว่าเยอะอยู่นะพอสมควร เอาละครับมาได้เลย รู้สึกว่าตอนนี้น่าจะเป็นอาวุธ อันสุดท้ายนะครับผม มาแล้ว พอมาเยอะแล้ว ระเบิดนุกนี่จะเป็นการเปิดระเบิดใช่ไหม ถ้าไม่ตายระเบิดนิวเคลียร์กดโดยพี่ส้มมาเลยครับ มาอยู่เป็นชุดเลย มากี่ตัวเนี่ย2ตัวไม่เป็นไรมา ตูม <laughs> แบบยืนแบบหันหลังแบบเดี๋ยวมันไม่เท่ <laughs> ก็ทั้งหมดมีเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมก่อนจะจบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปนะครับผมในคลิปนี้นะครับก็ผมของงดทำคลิปแนว Roblox นะครับเป็นแบบสักระยะหนึ่งนะครับผมจะทำเป็นคลิปแนว Pixel Gun 3D นะครับผมเพื่อมีการอัปเดตใหม่ที่จะถึงนี้นะครับผม ก็สำหรับ คลิปนี้นะครับผมขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกับในว่าเป็นแมมไหนที่ผมจะรีวิวนำเสนอครับผม สวัสดีครับ